ไขมันในเลือดสูงแก้ด้วย สาม ข้อนี้ค่ะ ตรวจเลือดทีไรไขมันก็ยังสูง ทั้งทางที่กินน้อยเดินออกกำลังกายก็แล้ว เพราะคุณอาจไม่รู้ สาม ข้อนี้ค่ะ หนึ่ง หยุดกลัวไขมันแล้วหันไปกลัวน้ำตาลแทน เพราะน้ำตาลและคาร์บเกินเป็นตัวกระตุ้นให้ตับสร้างไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล มากขึ้น หลายคนกินน้อยแต่กินน้ำหวานขนมผลไม้จัดเพียบ แบบนี้ไขมันก็ไม่ลดค่ะ สอง หยุดกินจุกจิกระหว่างมื้อ โดยเฉพาะของหวานของทอดตอนบ่าย ช่วงที่อินซูลินยังไม่ตกร่างกายจะเก็บไขมันมากกว่าปกติ กินน้อยแต่เก็บเก่งไขมันในเลือดก็ไม่ลดค่ะ สาม กระตุ้นกล้ามเนื้อเล็กๆบ่อยๆ ช่วยให้ร่างกายเอาน้ำตาลและไขมันไปใช้ได้จริง เช่นการเขย่งเท้าหรือเกร็งเท้าระหว่างวัน
ไปเลย
คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าแค่ขยับ สอง นาทีทุกชั่วโมง ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่าการนั่งนานๆ แล้วไปออกกำลังกายทีเดียว ถ้าอยากลดไขมันในเลือดได้แบบยั่งยืน ไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมาน จำ สาม ข้อนี้ไว้แล้วลองปรับดูค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ